แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแห่พระรอบเมืองที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็ได้มีการปล่อยขบวนแห่พระรอบเมืองสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานะคะพร้อมกับมีการแสดงเชิดสิงโตเสริมมงคลอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาถนนนางงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานปล่อยขบวนแห่พระรอบเมืองในงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปีหรือว่าพิธีอิ่วเก้งนะคะโดยในพิธีค่ะก็มีการอัญเชิญพระประทับเกี้ยวองค์พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพร้อมจุดประทัดรับขบวนแห่แล้วก็มีการแสดงเชิดสิงโตเสริมสิริมงคลอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยขบวนก็จะเริ่มจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาถนนนางงามแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนไปตามถนนสายต่างๆรอบเมืองสงขลาเพื่อให้ประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธานะคะได้มีโอกาสร่วมกันสักการะขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวทั้งนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดสงขลาแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
งานนี้นะครับ จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา สมาคมฮกเกี้ยน และผู้มีจิตศรัทธาจัดงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี โดยกิจกรรมการแห่พระรอบเมืองสงขลาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนให้คงอยู่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและเป็นที่เคารพสักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสงขลา โดยตลอดเส้นทางของขบวนแห่มีประชาชนตั้งโต๊ะบูชารับองค์พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าบ้านตนเอง เปรียบเสมือนองค์เจ้าพ่อหลักเมืองออกเสด็จเยี่ยมราษฎร พร้อมด้วยองค์เทพศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยประทานพรด้านโชคลาภแก่ราษฎร ให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น ขจัดเคราะห์กรรมและคุ้มครองป้องกันภัยให้กับบ้านเมืองด้วยครับ